มื่อนี้สิพ้าทุกคนมาเบิงข่วยข่อยเนาะขวยที่สื่อไว้แต่ประมาณ3ปีก่อนหลานนึง้ยคักป่านหังเพราโทกุ๊ปก็ใส่คุ่มแท้มุนเบิดกุ๊ปอันนี้แมนเทียงหน้าหน่อยแต่ข้าวเห็ดให้เห็ดหน้ากับมานอนอยู่นี่หลัดอยู่ทางหลังนี่จะเป็นเส้นทางลักผ่านหมู่บ้านต่างๆผ่า,านไปขี่ฟุ่นขี่งางกัมาจ้บนี่แต่งเบิด พระบาทิดกับทางแดงเนาะหลายยุลุมตอนนั้นก็จะเป็นสะนำเดชจ,จังสิพาทุกคนไปเบ่งแต่เมื่อนีเข้ามาเพื่อที่จะไปอน,นะเอาค่า้วไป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 เขียนค่ย้ยตอนนี้แม่ก็ไปแล้วสิพาทุกคนมาเลาะเทียงไฮเที่ยง,งหน้าแหงแหงแรงแรงแน่แหละอยู่บานเข่าอยู่ทางจำปาซักมันก็สิบ,บัวได้อ่า เขียวแห้งๆแรงๆน,นั่นนี่แหละ,ะเดี๋ยวจะนําห้อยย่างไปแต่ก่อนชุดนี้นี่เป็นเป็นกระตูบหน่อยเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้บริเป็นแล้วเพราะว่าพอห้องข่อยเป็นเสียเนาะแล้วกับว่มีไคได้อยู่หน้าก็เลยว่าบ่อได้เห็ดละกัมั่งกระตูปนิทิมอยู่นี่ นี่แม่นกองเฟืองที่เห้าอนานะปั้นเขา่าเอามีดเขา่าแล้วก็จะมีเฟืองก้องกันอยู่นี่เอาไว้ให้เป็นอาหารงวอาหารควายเนาะเซิงก็มีควายของเขาอยู่พูนมีควายขวายนำ้ำควายตอนนั้นสื่อไว้ล้านหนึ่งสื่อตอนนั้นยังเป็นควายหน่อยเดี๋ยวนี้บ่หูว่าโตสำไดแล้วมีจักโตไหมแถาออปันไดก็ได้มาเห็ด <c oughs> บริยูสื่อๆ60ิบ ที่เจ็ดสิบแหละยังมาเขียนกล้วยอยู่เออเอาสียงเงียวยิ่งงยไปน้ำกล้วยไปเฮามันจะไปใส่นี่นสิไปกินน้ำอ๋อมันสิไปกินน้ำไปตามกล้วยไปกล้วยสิไปกินน้ำน,น้ำเขาอยู่ตลอดปีพอให้กล้วยให้งวดได้อาบได้กิน เห็นหลักการกินหอดคว่ำหลังกินหอดคว่ำเกาสมัยยังหน่อยเขอาอยู่ไฮยูนาเขาคิดว่าสุดถ่ายกัสิได้ไปอยู่เมืองหลวงเมืองโตห่างไกลจากป่านไกลปานนี้นี่ลงแล้วปันนี้เฮ้ยผักป่านอย่างหาเมือ่อผุนแนมหนาควาหน่อยแนมหนาบุเคเห็นมาสั่เอ็งแนมหนาไงยัง บอกเบิ <laughs> ้งแนมไหนเนี่ยแนมแบบสงสัยอนะป้าร้ายบ่แม่แนมป้าอยู่บอกมึงมันแนมมึงมันแนมหน้าตาแนมเป็นยังถามเบิ้ง เอาข่้วมากินน้ำอาบน้ำแล้วก็ขึ้นแรงเข้อคอข้ขอ,ขอแรงแหละที่ที่ว่าน,น้ำในบ่แหงงอยู่ใดเปิดปีแต่มันก็คข,ขอยๆบกไปน่ะนั่กินว่ามันเผาเซยมันเคียนทุกม,มือวะ นกอี่สังห้องเวียวเวียวห้องมวนเนาะนกเจนเวิร์ดเตอเวร์ดเจอเวิร์ดโอ้ยกินเนียงมันแก้วันเผาเกินมันแก้วหรือเปล่าบ้านเฮาเอินจะบอกว่ามันมันแก้วมันเผาเห็นเดียวบอกว่าถือแต่ว่าทางเวียงกับทางอะไรเขาเอิญมันแก้วได้ เออมันแก้วเนาะเออกลาว่าจะอยู่บ้านห้องเขิ่นดีเขาเอินมันแก้วกล่าวอธิบายเขาฟังมันแก้วบานเ้ามันเป็นอันนั้นเป็นไม้มันอนี่ยังมันแก้วกับต่างต่างอันมันเผาเพราะโทษกรุบปก็ใส่ขุ่มแท้มุนเบิดกรุบปไม่เอามาอยู่กันเออเนาะ ลากายางหนึ่งนี่มันอยู่บานเท่านี้นิบกุ๊บได้าร้ลังคาเฮือนเขาจะยิบกุ๊บนิบกุ๊บกุ๊บเป็นเวียดน้านมันแหละกับนิบมีปลาของอีแม่นี่ซื้อปลาผู้เพื่อนกันยิบคือกันแ่อ่งคือกันเออเ่าได้แล้วเดี๋ยวนี้อันหนึงห่งหมอจะกินสายพันปลายอยู่เบียงเขาขายเส้าหาซามิพันได้โอ้แพ่งเนาะอืมอยู่บานเาาา 30, นนทนาน่านี่ขายแบบ ขายเห็ดไม่ขายอีกเป็นบ่อกถ้าไดเกาหาปัญหาหาปัญหาเออพาทีแบบอยู่เวียงหล่ะอยากเอาไปขายเด้อติดต่อมาบางทีอ่ะมันก็เป็นราคาทรงหล่ะก็เป็นสินค้าจากาปลาสะชนพื้นบ้านเพิ่นเจา้าเขาเจ้าเฮ็ดเฮ็ดด้วยมือจักอันาน,าน,าน,านั้นน่ะเงี้ยบราคาที่จริงเอากุ๊บมาเนี่ยก็เอาหยังก็ะไม่คุ้มไม่คุ้ม คือเอาคุมอยู่ฟังหุ่นน้องฝากคลองผุ้ดี้เผาใบเปรียวไว้ฝากคลองไปเอากับโมเมนต์งายได้ฮนะน่ะก็เอาขันน้ำไปซื้อเขาตัดมาขายเดี๋ยวนี้ซื้อเอาเนาะแต่ก่อนอะขามไปเอาไปกันเป็นขั้นรถรถตกตอกไปแล้วล่กลับมามาแล้วก้าบมาจะไหนามาตากแดดไว้ตา,ดดตากแดดไว้แล้วก็ เจะได้แน่เอามาหีดเนาะมันแหง้นแหงนะครับมาตัดใบออกเป็น<อ>จิตไปจีตเลยเข้ากับมะฮีมาพือมาหีดโอว้ได้จัง <บา S 2> หวะอีหยังไรจังหวะอีหยังเข้ามาไรจังหวะไรขั้นๆๆตอนเออห,หนึ่งมากะจักไหมเนาะมาเล่าเป็นกลงจองมากกัมาพือพือได้จังไรมาหีด ยี่แต่มันมาตัดหัวมันตัดหัวยิ่อืมตัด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 มันจุ๋ยจุ๋จุ๋ยมันก็มาัดก็มาห่อยห่อยหอยอ่าแต่จังยิบเป็นกุบอืมมันนี่กะไม่เหกามากโคตรเป็นกงได้เป็นซีบเป็นซาบ่เพราะกองใบสาเหตุใบเดียวโคตรใบอันนึงนี่ยุได้จะจะมือจังจังแล้วแล้วมือหนึ่งมือหนึ่งได้จะได้จะกัน ก็ยิบเก่งอะไรสาวสาที่ใบตีต่อมือหัอหวเก่งได้สน,นะ่ะเออหันละเนาะพทีอยู่เบียงอยู่ไซก็แล้วแต่อยากได้กุ๊บลองติดต่อมาเบอ่งเดอร์เลยทีาทำห้อยู่บาน <c oughs> ราคาก็สิประมาณนี้แหละถ้าคิดว่าถือกะเออฝากทรงค้นทรงอันนั้นอันนี้ไปก็คือสิคุมอยู่ดอกเ <c oughs> พราะว่าราคามันราคาทรงเด้กก็สิถืออยู่ถ้าคิดว่ามันถือายก็เพิ่มให้เพิ่นเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่อยู่บ้านเพิ่นเฮ็ดเป็นอาชีพพอได้เงินหลายคำโอ้ยตอนนี้ก็เฝ้าควายอยู่ปีใหม่สิ่ิบ่มีเงินมีค้ำกไหยิบกุบติหอดปีใหม่มาขายให้เขาอือได้ใส่อาบโดนวันนี้มันอาบมันก็หอดค่ำก็ได้ติกัาบ่ได้กันบ่ได้มันขึ้นอาบเบิดมือก็ได้บ่ติเออเขาเจ้าเบิ่งเจ้าหลายเด้อยู่ใน YouTube พท่น โบอ,อยากล่ำม,มันเขาฟังอีกบ่แ <c oughs> <c oughs> ม่ดวงแพงล่ำม,มาสั่นเขาไปเบิ่งล่ำเหมืนเดตอนล่จอยแห้งนนื่อ่บอปิดตาล่ำแต่ก่อนทั้งจอยทั้งเถาอจอยเถิงเถาเออเถิงดำแ <c oughs> ต่ตอนันี่ที่มันคือจังรูปหลงนี่นี่มันมมเถืะไปนี่นี่นี่แม่ว่ามันเบิ่งโบโบสัดเจนฑยิบเขายิบขึ้นจะว่ามันยิบจะว่ามัน บ่แล้วเ่าเ่ากระยิบขึ้นแับนี้อันนี้มันโมนเห็นหูม,มันปีศาจชิล่ำอยูบอ่บ่ล่ะปีใหม่ชิล่ำไปฟังอยูบอ่บ่้เอาว่าสอมล่ำม,มาว่า <c oughs> เอาแบบนี้เทิงย่ามลายขวายขึ้นไปกินเฟืองหลับาด <c oughs> <c oughs> มันกระจื้อนอะ่ะว่าไร จะถอน้อยทั้งหน้าที่ควายขวายกันตัวทั้งหลังบ่โอ้โอก้งรา้่าเช่าหนี่วันนี้จะกล้องเขาผุเขาเดือเขาตรงขื้นมันนี่ละค่ะอองร้านอืมอโอ้ถถาไงนี่โอ้ญ่เตบแลวเนาะซื้อ้านหนึ่งไงแห้งเลย นนยีต้นมาแนบ่อยาขายเฮจได่ขอจือะหือไม้ขอจืดเลนะอืม่อยาคายยี่ตน้นมาแม่มาปลูกกับิ่วยเป็นพยาธิ่อยาค้เจาเลี้ยงดออเดีย๋ยวมันม่นม,นม,นม,นมีคนสะบอหเลี้ยงออกมาก็าเฮาไปคนก็บ่เชื่อหมายว่ใจกัน่โอ้นแลนใช่แลนไปกินอน,นนอะ่โอ้ นี ه, พากันมากินหญ้าเะไเด็กๆมานีมานิานตได้ปะมีเสือมาหนีมาหมโอ้ยบิงเบิงเบิงมานีมาหนิสียานเห็นยัง,ยาง,ายม,งมานี่ฮ้ถกไปกินไปกิน โตย้ายได้หนี่สื่อตอนนั้นบ่เมนใหญ่กว่าหมักหนอโตหน่อยน้อยเดียวบ่เออ